ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จในครั้งนี้ทำให้ย้อนนึกถึงคำกล่าวอันโด่งดังในอดีตของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานกุนซือปีศาจแดงเกี่ยวกับเป้าหมายในการเคลียร์ลิเวอร์พูลลงจากบัลลังก์ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเอ็ด แมนยูภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำลายสถิติแชมป์ลีกสูงสุด สิบแปด สมัยของลิเวอร์พูลด้วยการคว้าแชมป์สมัยที่ สิบเก้า ก่อนจะต่อยอดเป็น ยี่สิบ สมัยในปี สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นแชมป์สุดท้ายของเขา คำกล่าวเคลียร์ลิเวอร์พูลลงจากบัลลังก์ที่โด่งดังนั้นมาจากบทสัมภาษณ์ในปี สองพันสอง ที่เขาตอบโต้วิจารณ์จากอลันเฮนเซนตำนานหงส์แดง โดยฟูกุสันกล่าวไว้อย่างท้าทายว่าความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมคือการเขี่ยลิเวอร์พูลลงจากบัลลังก์เสียให้สิ้นซาก และคุณสามารถพิมพ์คำนี้ลงไปได้เลย แม้คำพูดนี้จะกลายเป็นประวัติศาสตร์แต่หลังจากที่ทำสำเร็จเฟอร์กูสันเคยกล่าวถึงความรู้สึกภายหลังว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเขาคือการนำพาแมนยูยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศโดยไม่ได้โฟกัสเพียงแค่การแซงหน้าจำนวนแชมป์ของคู่ปรับร่วมชาติเท่านั้นแต่คือการได้รับการยอมรับในความสำเร็จโดยรวม อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ที่เฟอร์กูสันวางมือไปเมื่อปี สองพันสิบสาม ปีศาจแดงเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากขณะที่ลิเวอร์พูลสามารถฟื้นคืนความยิ่งใหญ่จนทำสถิติแชมป์ลีก ยี่สิบ สมัยได้ในที่สุดจากแนวโน้มปัจจุบันแฟนบอลหลายคนเชื่อว่าการที่ลิเวอร์พูลจะแซงหน้าสถิตินี้ในอนาคตอันใกล้เป็นเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นเพียงแต่ต้องดูกันต่อไปว่าแมนยูภายใต้การคุมทีมกุนซือคนใหม่จะสามารถกลับมาท้าทายความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วแค่ไหนนะฮะ คำพูดเก่าของคูตินโญ่ย้อนกลับมาหลอกหลอนหลังลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีก การย้ายออกจากลิเวอร์พูลของฟิลิเป้คูตินโญ่ไปร่วมทีมบาร์เซโลนาในเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทั้งสำหรับตัวเขาและทัพหงส์แดง แต่เตชาบราซิเลียนผู้ซึ่งเคยเป็นที่รักของแฟนบอลแอนฟิลด์ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่แห่งสเปนด้วยค่าตัวมหาศาล โดยให้เหตุผลถึงความปรารถนาที่จะคว้าแชมป์รายการใหญ่ซึ่งเขาเชื่อว่าไม่สามารถทำได้กับลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามกาลเวลาได้พิสูจน์สิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงในขณะที่ลิเวอร์พูลชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า คำกล่าวของคูตินโญ่เมื่อเจ็ดปีก่อนกลับมาสะท้อนด้วยความเจ็บปวดเสียดแทง ผมต้องการคว้าแชมป์รายการใหญ่จริงๆเขากล่าวหลังเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนามันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผมเซ็นสัญญากับสโมสรผมต้องการคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้การจากไปของคูตินโญ่สร้างความสั่นสะเทือนให้กับลิเวอร์พูลทำให้ทีมขาดผู้เล่นคนสำคัญในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ทั้งในยุคของเจอร์เก้นคล็อปและก่อนหน้านั้นคือเบรนแดน ร็อดเจอร์ แม้ว่าเงินค่าตัวที่ได้รับจากการขายกูตินโญ่จะมหาศาลแต่แฟนบอลก็กังวลว่ามันจะทำให้การก้าวขึ้นมาของลิเวอร์พูลต้องหยุดชะงัก อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นสิ่งที่น่าขันเมื่อการย้ายทีมของเขากลายเป็นแรงผลักดันให้ทีมก้าวไปสู่จุดที่สูงขึ้น ภายในปี สองพันยี่สิบ ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ทั้งยุโรปและในพรีเมียร์ลีกซึ่งส่วนใหญ่มาจากการลงทุนเสริมทัพด้วยเงินค่าตัวของคูตินโญ่เงินจำนวนนั้นช่วยให้ทีมสามารถคว้าผู้เล่นตัวหลักอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ โมซาลาห์ ฟาบินโญ่และอลิซงเบเกอร์มาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับซึ่งเป็นการเปิดทางให้ผู้เล่นแนวรุกอย่างโมเมดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและอันดี้โรเบอร์สันสามารถบุกขึ้นหน้าได้อย่างไร้กังวล การย้ายไปสเปนที่ได้รับการคาดหวังอย่างสูงของคูตินโญ่กลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เมื่อเขาต้องดิ้นรนเพื่อหาตำแหน่งที่มั่นคงในทีมบาร์เซโลนาโดยลงเล่นเพียงหนึ่งร้อยหกนัดตลอดระยะเวลาเกือบห้าปีซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับช่วงเวลาที่เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูล เขายังเคยถูกปล่อยยืมตัวไปไบเยิร์นมิวนิกซึ่งเขาก็ไม่สามารถสร้างผลกระทบที่ยั่งยืนได้ทำให้ทีมยักษ์ใหญ่แห่งเยอรมนีตัดสินใจไม่ซื้อขาดหลังจากนั้นเขายังได้ไปเล่นให้กับแอสตันวิลล่าอัลดูอาฮิลในกาตาร์วาสโกดากามาในบราซิลซึ่งมีเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่เขาแสดงความสามารถออกมาได้แต่ก็ไม่สม่ำเสมอ ด้วยปัญหาการบาดเจ็บและฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาทำให้คูตินโญ่ในวัย สามสิบสอง ปีพบว่าเส้นทางอาชีพของเขาแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับเส้นทางของลิเวอร์พูลซึ่งคว้าแชมป์รายการใหญ่ไปแล้วถึงแปดรายการนับตั้งแต่ที่เขาจากไปรวมถึงแชมป์ลีกอีกสมัยที่ตอกย้ำความทะเยอทะยานที่ไม่ย่อท้อของพวกเขาซึ่งเป็นความทะเยอทะยานที่บางทีคูตินโญ่อาจประเมินต่ำเกินไป ช่วงเวลาของเขาในถิ่นแคมป์นูกลายเป็นอุทาหรณ์ว่าความสำเร็จไม่ได้ถูกรับประกันเมื่ออยู่นอกชายขอบของแอนฟิลด์อย่างไรก็ตามคูตินโญ่ยืนยันว่าเขาไม่มีความเสียใจเกี่ยวกับการตัดสินใจของเขาในการให้สัมภาษณ์กับพรีเมียร์ลีกสตอรี่เมื่อต้นเดือนนี้เขาแสดงความพึงพอใจว่าผมมีความฝันที่จะเล่นให้กับบาร์เซโลนาฉะนั้นโอกาสของผมก็เข้ามาและผมก็ไม่สามารถปฏิเสธความฝันของตัวเองได้คูตินโญ่กล่าวผมไม่มีความเสียใจกับทุกสิ่งที่ผมได้มาเจอทุกที่ที่ผมเคยไป ผมทุ่มเททุกอย่างเป็นมืออาชีพมากและพยายามทำให้ดีที่สุดมันเป็นไปได้ด้วยดีกับบางสโมสรและไม่ค่อยดีนักกับบางสโมสรแต่นั่นคือฟุตบอลแต่ผมไม่มีความเสียใจมีแต่ความขอบคุณและความซาบซึ้งสำหรับทุกสโมสรที่ผมเคยอยู่ ลิเวอร์พูลมีเสียวเล็งคว้าเกอร์เกสแต่เรอัลมาดริดจะเอาด้วยมาอีกแล้วบักเลี้ยวมาดริดลิเวอร์พูลนะครับที่คว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษฤดูกาลนี้เป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วและพวกเขาต้องคิดถึงเรื่องการเสริมทัพในซีซั่นถัดไป หนึ่งในตำแหน่งที่ทีมหงแดงต้องการเสริมทัพนั่นก็คือตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ระยะหลังทั้งแอนดี้โรเบอร์สันและกันตานสมิการเริ่มมีอาการบาดเจ็บรบกวนและผลงานไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นัก โดยเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลเล็งเอาไว้คือมิลอส เคอร์เกสนักเตะชาวฮังการีที่เพิ่งทำให้สาวก The Kop ฝันไปไกลหลังโพสต์แสดงความยินดีกับโดมินิกโซบอสไลเพื่อนร่วมทีมชาติที่เพิ่งคว้าแชมป์ลีกกับต้นสังกัดแต่ล่าสุดมาก้านะครับสื่อของสเปนก็ทำให้สาวกหงแดงมีเสียวอีกรอบ เพราะนอกจากรายงานความคืบหน้าของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ใกล้ที่จะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดหลังหมดสัญญาจนจบซีซั่นนี้แล้วยังเปิดเผยอีกว่าทีมราชันชุดขาวเตรียมลากเคอร์เกสอีกด้วย สาเหตุเพราะเรอัลมาดริดเองก็มีปัญหาในตำแหน่งกองหลังเช่นกันและแบ็กซ้ายก็ไม่เว้นโดยมีฟอรองเมนดี้เป็นตัวจริงและมีฟรานส์กาเซียเป็นแบ็กอัพแถมยังมีดาวิดอาราบาและเอดูอาร์กามาวิกาที่สามารถโยกไปเล่นในตำแหน่งนั้นได้ แต่ทุกคนต่างก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนและผลงานก็ไม่คงเส้นคงวาเหมือนกัน บทสรุปนะครับสนใจนักเตะเป้าหมายลิเวอร์พูลอีกแล้ว ด่วนโพสต์ปริศนาภรรยาเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลจุดกระแสอนาคตเทนต์อเล็กซานเดอร์โน แม้จะมีกระแสข่าวลือหนาหูอย่างต่อเนื่องว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเตรียมโบกมือลาลิเวอร์พูลแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดแต่เหล่า The Kop ยังคงมีความหวัง ลึกๆว่าแข้งขวัญใจจะเปลี่ยนใจปักหลักอยู่กับสโมสรต่อไป ล่าสุดนะครับความหวังดังกล่าวถูกจุดประกายขึ้นในอีกครั้งจากแหล่งที่คาดไม่ถึงนั่นคือลินดาปิสุติเฮนรี่ภรรยาของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของสโมสร หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษอย่างยิ่งใหญ่ลินดาปิสุติเฮนรี่ได้โพสต์ภาพบรรยากาศเฉลิมฉลองบนโลกโซเชียลมีเดียและหนึ่งในภาพที่แฟนๆให้ความสนใจเป็นพิเศษคือภาพคอลลาจที่มีรูปนักเตะเพียงสามคนปรากฏเด่นชัดได้แก่เวอร์จิล ฟานไดค์โมซาลาห์และเทนต์อเล็กซานโนซึ่งทั้งสามคนเป็นผู้เล่นที่มีประเด็นเรื่องอนาคตกับสโมสรตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา ความน่าสนใจอยู่ตรงที่เทนส์ไม่ได้ต่อสัญญาใหม่ต่างจากฟันไดและซาร่ามีแนวโน้มชัดเจนว่าทำให้สถานการณ์ของเขายังคงเป็นเครื่องหมายคำถามตัวโต และเมื่อมีแฟนบอลเข้าไปแสดงความเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวโดยชี้เห็นถึงการปรากฏตัวของสามนักเตะนี้ลินดาปิสุติเฮนรี่ได้ตอบกลับด้วยอิโมจิรูปดวงตาสองข้างซึ่งหลายฝ่ายตีความหมายว่าเป็นการบอกเป็นนัยๆว่าให้แฟนๆรอติดตามสถานการณ์ต่อไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากก่อนหน้านี้มีรายงานอ้างอิงผู้เชี่ยวชาญทางด้านการอ่านริมฝีปาก ระบุว่าจอห์นเฮนรี่ได้พูดคุยสั้นๆกับเทนต์อเล็กซานโนหลังจบเกมโดยกล่าวว่าฉันอยากให้คุณทำสิ่งที่ถูกต้องซึ่งยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้กับการคาดเดาว่าอนาคตของแข้งรายนี้ยังไม่ถูกตัดสินใจขั้นตอนสุดท้าย แม้ว่าเทนต์จะแสดงออกถึงความสุขอย่างเต็มที่ในการร่วมเฉลิมฉลองกับแชมป์กับเพื่อนร่วมทีมแต่การที่เขาไม่มีบทสัมภาษณ์หลังจบเกมก็ถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ยังคงคลุมเครือไม่ว่าข้อเท็จจริงเบื้องหลังจะเป็นอย่างไรการโพสต์ปริศนาคนใกล้ชิดของเจ้าของสโมสรครั้งนี้ได้จุดกระแสความหวังและความกังวลในหมู่แฟนบอล The Kop อีกครั้งและแน่นอนว่าเรื่องราวอนาคตของเทนต์อเล็กซานโนจะยังคงเป็นประเด็นร้อนที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ